เริ่มป่วยตอนสักสามขวบอ่ะก็ไม่ยอมพานั่งเฉยๆแล้วก็ไม่มองหน้าไม่สบตาก็ไปตรวจก็พบว่าเขาเป็น Rett syndrome ก็เริ่มรักษาทุกอย่างทั้งกายภาพทั้งกิจกรรมบำบัดทั้งฝึกพูดเขาก็ดีขึ้นมาได้ระดับหนึ่งแต่ว่าหมอบอกว่าโรคของเขาอ่ะจะต้องถอยลงไปเรื่อยๆจากเดินได้ก็เป็นเหลือแค่นั่งจากนั่งแล้วก็เป็นนอน หลังจากที่เขา เอ่อเดินได้แล้วเขาเริ่มเริ่มถอยลงเนี่ยเริ่มเริ่มจะล้มเนี่ยพอเดินได้ดีๆเดินได้วันละเป็นครึ่งค่อนชั่วโมงเนี่ยครั้งละนะเป็นครึ่งค่อนชั่วโมงเนี่ย ก็เริ่มเดินแล้วก็ล้มล้มแล้วก็คือถ้าไม่ระวังคือหน้ากระแทกไปเลยก็หลังจากนั้นก็เริ่มที่จะแบบไม่ไม่ค่อยเดินแล้วก็ก็เลยต้องพาไปกายภาพ
ทีนี้คนที่จะพยุงเขาต้องแบบถ้าเกิดเป็นคนนะต้องรู้จักเทคนิคต้องมีรู้ว่าเขาจะล้มเมื่อไหร่อะไรยังไงฮะมันไม่มันไม่มาตรฐาน คือจริงๆแล้วมันมันมันหามันหามันหามาตลอดนะครับมันหาสิ่งที่ดีที่สุดตลอดเครื่องนี้ว่า
เครื่องนี้จาก TikTok TikTok ก็ดู
อ๋อถ้าจะบอกว่านี่มา
ถ้าเครื่องนี้ TikTok เพราะว่า
แต่ก็ search ไปเรื่อยครับว่าเครื่องช่วยเดินเราก็มันมีหลายหลายแบบหลายยี่ห้อเรา
เราก็พาไป
เราไปมาหมดนะครับ
เออเราไปมาหมด
บางเครื่องเนี่ยคล้ายๆกันก็จริงแต่ว่าพอเอาไปประกอบร่างกับพี่โหนแล้วเนี่ย น้องเขาไม่ยอมไม่ยอมให้ความร่วมมือเราก็ไม่เอา
มันไม่รู้แล้วก็ไม่ได้
คือแต่พอมาเครื่องอันนี้เนี่ยมาประกอบอะไรเสร็จแล้วโอเคน้องเขายอมร่วมมือด้วยมันก็ดีมันก็ต้องดีกว่าที่เครื่องที่น้องเขาไม่ยอมร่วมมืออยู่แล้ว เรื่องพวกนี้มันมันมีวิธีรักษาหลายอย่างคุณหมอหลายท่านก็ก็แนะนำหลายอย่างผมก็ก็ต้องขอบคุณไปก่อนตอนนั้นนั้นแต่ว่าการการที่จะทำอะไรกับเด็กพิเศษเนี่ยมันก็ต้องพิเศษจริงๆบางครั้งเนี่ยมันถูกต้องตามตามหลักสรีระหรือตามหลักวิชาการแต่บางแต่มันไม่สามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้กับ
ใช่
คนคนใดคนหนึ่งได้พ่อแม่ยายเนี่ยก็
ใช้กับลูกเราไม่ แก่ไปทุกวัน
แก่ไปทุกวันแรงที่จะมาจับมาเดินเนี่ยมันก็น้อยลงไปทุกวันเพราะฉะนั้นถ้ามีเครื่องนี้มาเนี่ยใครก็ได้ที่จะมาดูแลเขาเนี่ยสามารถทำได้ทุกคนโดยที่เราดูแลว่าเครื่องนี้มีความปลอดภัย
บอกทุกวันไม่รู้จะบอกอะไรก็
ก็ทำเต็มที่ครับ
ทำเต็มที่เออแม่ทำเต็มที่
ก็แล้วแต่บุญภาวาสนา
อย่าโกรธแม่นะเวลาแม่โมโห